อร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา แกะกล่องพัสดุ อันนี้ส่งมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ อันนี้มันคือกล่อง อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนทายนะคะ ตอนที่กำลังจะเปิดเดี๋ยวเรามาอธิบายข้อมูลกันก่อน กล่องทุเรียน ข้างในเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามีอะไรโอ้ พลังมีดคัตเตอร์อี เป็นทุเรียน มีอยู่สองลูกด้วยกัน แต่ก็ลูกใหญ่มากนะคะ ทุเรียนนี้นะคะสดมากค่ะ มันน่ากินมาก คุณต้องระวังด้วยนะคะหนามมันแหลมมากระวังอาจจะบาดมือก็ได้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อาจารย์มา เย้ได้แล้วจานแล้วก็มีดเรามาปอกทุเรียนกัน โอ้โหหนักมาก เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่กัน เย้ เรามาปอกทุเรียนกันด้วยมือวิเศษ โอ้ ได้แล้ว เรามาลองชิมกันเลยค่ะ อร่อยมาก ทุเรียนสดมากเลยค่ะ อร่อยด้วย อร่อยมาก แล้วก็ หอม อันนี้ เราลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ กล่องของเคอรี่เนี่ยกล่องเคอรี่นะคะ มีแบบทันสมัยมากขึ้นคนที่ส่งผลไม้ก็จะเป็นกล่องรูปผลไม้แบบนี้เลย อันนี้ก็สุกพอดีเลยนะคะกินได้เลย ขอกินอีกชิ้นหนึ่งคงไม่เป็นไร มันคงไม่ได้ยินหรอกนะคะก็คือเสียงฝนมันตกหนักมาก วางไว้ก่อน สำหรับคนที่อยากได้ทุเรียนสดๆใหม่ๆจากชุมพรแบบนี้นะคะสามารถสั่งได้ที่เพจ สวนธิตาพรหรือว่าเพจทุเรียนสวนคุณนายนะคะมีอยู่2เพจก็คือเข้าเพจไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ อร่อยมาก คนที่ชอบทุเรียนต้องไปซื้อกันเลย อันนี้นะคะราคา2ลูกประมาณ 1,200 บาทอันนี้นะคะก็ไม่แพงเลยค่ะก็คือลูกใหญ่ได้เยอะแล้วก็ถูกด้วยนะคะคุ้มราคามากเลยค่ะ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูลิงก์ข้างล่างนี้นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย